ตอนนี้พระสงฆ์ก็ รับบิณฑบาตนะฮะจากชาวบ้านที่บ้านกกอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเดินนะฮะจากเขตบ้านกกอกมาทาง หน้าบ้านลุงพลนะครับผมก็จะผ่านตรงป้ายบ้านกกอกเนาะนะฮะ มีเพื่อนๆยูทูบเบอร์เรานะรอใส่บาตรกันเยอะเลยในเช้าวันนี้นะครับผมนะ พี่เสือก็เตรียมใส่บาตรเหมือนกันนะครับผมนะ
โอ้ย อันนี้ก็ เฮ็ดไว้เมื่อคืนนี้ซับไว้เมื่อคืนนี้
เดี๋ยวเรามาอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับนะฮะ ตัก ตักทำบุญร่วมชาตินะฮะ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะฮะ เราจะได้มาเจอเจอกันแล้วก็ เป็นกัลยาณมิตรนะฮะที่ดีต่อกันนะฮะ อีกเรื่อยไปเนาะนะฮะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามนะฮะ ซับสไครบ์ ให้กับช่องน้องใหม่เสื้อพามานะฮะช่องน้องใหม่เสื้อพามาด้วยนะครับอ่ะมาเรามารอใส่บาตรกันนะครับ อ่ะตอนนี้ก็นู่นนะฮะพี่เฟื่องนะฮะตักบาตรอยู่ฝั่งก็นู่นนะครับ เฟื่องบุญชูชาแนลนะพี่เฟื่องใส่บาตรอยู่นะฮะ โอ้เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับผมนี่นะฮะ เป็นภาพที่งดงามอย่างยิ่งเนาะนะฮะบรรยากาศที่เพื่อนๆยูทูบเบอร์รอใส่บาตรนะฮะ มาใส่บาตรกันนะครับมาอนุโมทนาสาธุ ร่วมกันเด้อนะฮะอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ
ตารถผมไหม ตาอยู่แต่ว่าของตาชาร์จแบตอยู่ไม่ได้เอาตาไม่ได้เอาเข่งมาไม่ได้เอา ตะกร้าใหญ่มา เอาไหมล่ะ เดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปคืนให้
รับพรกันครับ
ไปเกาะพะงั่นก็ได้แต่ว่าตาชาติตลอด ไปว่าเกาะพะงั่น
สาธุสาธุสาธุนะครับรับพรกันนะครับผมนะใส่บาตรร่วมกันแล้วก็มารับพรด้วยกันอีกนะ วันนี้ถือเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับผมนะที่ นะมี เอฟ ซี นะมาร่วมใส่บาตรกันเยอะมากนะฮะสองร้อยกว่าท่านเลยนะฮะ อย่าลืมตักอย่าลืมอะไรนะกดไลค์นะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะใส่บาตรแล้วนะฮะ ใส่บาตรแล้วกดไลค์ด้วยนะครับผมนะฮะ สาธุร่วมกันด้วยนะครับผมอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ
ก็ใช้จนหมดแหละใช้จนลืมถึงเอามาคืนก็ได้ เปลี่ยนกันเลยก็ได้กับมอเตอร์ไซค์นะ
<laughs> ลุงจิม ลุงจิมให้จักรยานไฟฟ้าตาชาญไปนะครับ แล้วก็บอกว่าให้เอามอเตอร์ไซค์นี่นะฮะมัดจำเอาไว้นะแลกกันวันหนึ่ง <laughs> เพราะว่ารถตาชาญนะเอาไปซ่อมอยู่
รถผมไม่มีกุญแจแล้วพ่อ
รถตาชาญนะที่เป็นจักรยานไฟฟ้าเอาไปซ่อมนะตอนนี้ยังไม่มีรถจักรยานไฟฟ้าใช้นะ
เวลาพ่อจะเปิดก็กด กดตัวนี้สองครั้ง
มีการสอนงานการใช้งานแล้วอ่ะ
แต่แต่ปิดก็
เพราะคนละอย่างกันคนละยี่ห้อนะฮะ
สอนอย่างกันปิดแล้วเปิดก็ แม
โอ้มาสอน่กันกลับรถมาเถอะ
ไปอย่างเดียว
เนี่ยบ่เห็น
เห็นบ่ปะนี่
บ่มีถอยหลังมันวะ
เห็นบ่ปะนี่
ไปข้างหน้าเฮ้ยมันไปคักเลยนะ
เอ้าแรงนะพ่อแรงนะ
ไปแล
มันบ้มันบ่ถอยหลัง
ว
เดินเดินไปแล้วไปแล้ว
เลยนะ
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ
อ่า
แรงแรง
ไปไป ออกไปครับออกไป
อ้าว ลืมเห็น
อ้าวขนุนกับมะขามนะคะเออเนาะก็ยืนโค้แท้แรเลย <laughs> เป็นอยากออกมา
นี่นะฮะใครที่ถามหาขนุนกับมะขามนะครับ อยู่นี่นะครับ ตาเอตาเอ ขนุนกับมะขามโอ้โตเร็วมากนะฮะทุกคน
เป็นอยากออกมา อ่า
สองอาทิตย์ก่อนยังตัวน้อยๆอยู่เลยนะฮะโอ้ กินอะไรเข้าไปเนี่ยเด็กๆฮะ กินอะไรเข้าไปทำไมตัวโตแท้โอ้โห
กินขนม
แป๊บเดียวนะฮะตัวโตเร็วมากนะครับ ป๊าด อือหืออือหืออือหือ
สวัสดีทุกท่านนะคะอยู่ช่องสมอน Channel นะคะ
ตัวโตเร็วมากเลยนะฮะทุกคนดูดีๆนะสังเกตดูนะโอ้โหนี่นะ โดยเฉพาะตัวสีขาวรู้สึกจะโตกว่าสีดำนะครับ
นี่เราต้องเอากลับ ถ้าไม่เอากลับตอนนี้นะ
ตัวไหนชื่อขนุนตัวไหนชื่อมะขาม
เย็นนี้ก็ไม่ถึงบ้าน
ตัวสีขาวครับชื่อขนุน
นี่
ตัวสีดำชื่อมะขาม
อ๋อวิธีจำง่ายๆเลยนะดำก็มะขามนะครับ ดำก็มะขามนะผมนะอีกตัวก็ขนุนนะสีขาวนะผม
ถนนสีขาว
อ่าขอบคุณทุกท่านนะครั
สีขาวน้ำตาล
บ
เอาอะไร
เจ้าถนน
โอ้วันนี้เมฆสวยมากนะผมไม่มีทะเลหมอกเนาะนะฮะวันนี้แต่ว่ามีเมฆสีทองนะครับผมนะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับฝากติดตามช่องน้องใหม่เสือพามานะช่วยติดดันช่องน้องใหม่เสือพามานะ โอ้เมฆสวยมากนะวันนี้นะครับ สุดยอดจริงๆ อือหือ ดูวิวนะฮะวิววันนี้นะฮะทุกคน โอ้สวยมากนะฮะ เช้านี้นะฮะพระอาทิตย์ยังไม่โผล่จาก ขอบภูเขานะ ยังมองไม่เห็นนะฮะยังมองไม่เห็นพระอาทิตย์นะครับผมนะฮะ แต่ว่า เห็นแสงเรืองๆนะโผล่ออกมาเยอะแล้วนะครับผมนะก็เลยทำให้
คนละ แปดโมงเลยคุณลุง
ก้อนเมฆเป็นสีทองนั่นเองนี่นะฮะ โอ้ ความสวยงามของบ้านกกอกเรานะครับ
แปดโมงผมยากปะขอให้อินไฟอีกก่อน
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะฮะ